ผมจึงทำเหรียญ Holy Coin ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญ Holy Coin เนี่ยจะเป็นตัวโมเด็มหรือเป็นตัวสื่อสารที่จะทำให้เราหยุดนะให้วิญญาณเราหยุดที่จะทรงจำสิ่งต่างๆเมื่อหยุดความทรงจำนั่นคือการดับ การนิพพาน การหลุดพ้นการอะไรเราถึงมีในทุกศาสนาเนี่ยมีการหลุดพ้นมีการดับมีการอะไรก็ตามวิโมกข์อย่างเงี้ยนะครับและนิพพานโมกขสะหรืออะไรต่างๆที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็คือความจริง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามนุษย์ตอนเป็นกับตอนตายอันไหนน่าสงสารกว่า ตอนตายน่าสงสารกว่าครับ ตอนตายเนี่ยน่าสงสารที่สุดช่วยตัวเองไม่ได้
อืมอยู่ในความมืด
แม้แต่จะยิ้มแต่ตอนนี้เนี่ยเรายิ้มได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราใกล้จะตายเรายิ้มไม่ออกอีก
อืม
แต่ตายแล้วไม่มีสิทธิ์จะยิ้ม คุณมีสิทธิ์แต่จะรับรู้ ว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยทุกข์มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การมีผู้มาโปรดคือโปรดให้เราได้เข้าใจในสิ่งนี้
อืม
แล้วเราจะทำยังไงกับมัน สิ่งหนึ่งก็คือว่าเราจงสรรหาในสิ่งที่ดีเช่นความคิดที่ดีไว้ เพราะโลกนี้เป็นสิ่งที่มันหลอกลวงอยู่แล้ว
อืม
หลอกลวงอยู่แล้วเช่นสิ่งต่างๆไม่เคยเป็นมีความจริงมันเป็นสิ่งสมมติขึ้น
ค่ะ
เพื่อให้เราเข้าใจมันเรียกว่ากล้องนะ
อืม
เราอาจจะเรียกอย่างอื่นก็ได้เราเรียกว่าโอ่งก็ได้แต่ไม่เอาเราเรียกว่ากล้องมันมีเลนส์มันมีอย่างนี้อันนั้นเป็นเหตุผลรองรับ
อืม ค่ะ
แต่อีกภาษาหนึ่งเขาไม่เรียกกล้องบอกกล้องมันรู้ดอกแคมรามันรู้
อืม
อ่ะแล้วแต่มันแล้วแต่คือสมมติหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการหลุดพ้นคือหลุดพ้นไปจากสิ่งสมมุติก่อน การพ้นไปจากวิชาคือพ้นไปจากความไม่รู้ไปสู่ความรู้ว่าสิ่งที่เรารู้นั้นแท้จริงเป็นสิ่งสมมุติเอง
อืม
คำว่าเกลียด ก็สมมุติคำว่ารักก็สมมุติ ทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติแล้วเราปรุงแต่งอารมณ์ไปกับความหมายแห่งสิ่งที่เราสมมตินะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสะสมไว้ในเวฟเราในวิญญาณเรา
ค่ะ อืม
แล้วพอนานเข้ามันก็แจกให้เรารู้เลยทั้งจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึก
อืม
ความทรงจำของคุณเนี่ยก็คือจิตใต้สำนึก
ค่ะ อืม
คุณจำได้ว่าคุณเรียนอะไรมาดูเนี่ยนั่นคือจิตใต้สำนึกที่มันเก็บความทรงจำและจิตใต้สำนึกจะเป็นโปรแกรมในอดีตที่ทำให้มันเกิดปัจจุบันเช่นทำให้คุณย่อยทำให้หัวใจคุณเต้นทำให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าจิตใต้สำนึกคุณมันไม่มีความทรงจำมันจะทำงานแบบ error คือไม่มีโปรแกรมให้มันทำงาน
แล้วมันจะเป็นไปยังไงอาจารย์
มันก็เต้นหัวใจวายไง
อืม
คือหมายความว่าเมื่อมันเก็บความทรงจำในอดีตไม่ได้ฟังให้ดีนะ ที่เราอยู่ทุกวันเนี้ยเราหายใจเนี่ย อดีตคือเมื่อ5นาทีมันเป็นยังไงล่ะ
อืม
มันก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
5นาทีหัวใจเต้นอีก5นาทีก็เต้นตามเมื่อ5นาทีแล้วแล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันเคยย่อยใช่ไหมครับเมื่อชั่วโมงที่แล้วมันกินอะไรเข้าไปแล้วมันย่อย
อืม อืม
พอชั่วโมงหน้ามันก็จะจำอาการย่อยของมันอีกแล้วมันก็จะย่อยอีกย่อยอีกนึกออกไหมครับโอเค คนที่คนป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้มันจำได้ว่าเมื่อวานมันกระทบแล้วมันเป็น
ค่ะ อืม
วันพวกนี้วันนี้มันก็จะเป็นพรุ่งนี้มันก็จะเป็นเพราะข้อมูลมันอยู่
อืม
การป่วยทั้งหลายมันเกิดจากจิตใต้สำนึกหมดเลยเพราะเมื่อมันจำมันจะต้องกระทำซ้ำมันก่อให้เกิดเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเลย
อืมเหมือนกินขนุนใช่ไหมอาจารย์แล้วแบบว่าลมมันตีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จำ
ฮะ เราจำพอเรากินอีกก็เป็นอีก
อ่า
ขบวนการอะไรที่เกิดขึ้นคุณดำรงชีวิตอยู่ด้วยจิตใต้สำนึก
ค่ะ
มาจากความทรงจำของจิตใต้สำนึกความทรงจำทั้งหลายเรียกว่าจิตใต้สำนึก
อืม
แต่สิ่งที่ไม่รู้ข้างหน้าเขาเรียกจิตเหนือสำนึก
ค่ะ
คุณไม่รู้
อืม
นั่นแหละจิตเหนือสำนึก เพราะฉะนั้นคุณจะทำยังไงเนี่ยที่จะก้าวไปสู่นั้นคุณก็ไปหาคนพยากรณ์
อืม
ว่าชีวิตคุณจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณก็ไปปลุกยักษ์มั่งไอ้นู่นไอ้นี่บ้างเพื่อหวังว่าเอาพลังของจิตใต้สำนึกหรือพลังแห่งความทรงจำมาทำถ้าคุณก็คิดว่าคุณเคยคุณชอบนี้บ้านหลังนี้รถหลังนี้รถคันนี้
อืม อืม
แล้วก็ตอกย้ำเรื่อยๆเพื่อหวังให้มันเป็นความทรงจำแล้วมันจะส่งผลให้คุณได้รถ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่ เกี่ยวกับพลังจิตใต้สำนึกมันเกี่ยวกับชีวิตทั้งหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นการบำบัดโรคต้องบำบัดโรคด้วยพลังแห่งจิตใต้สำนึกคือลบความทรงจำหรือใส่ความทรงจำใหม่เข้าไปในจิตใต้สำนึก
อืม
มันถึงจะจำแล้วมันถึงจะไปเขาเรียกอะไรวะ รีวิวหรือเขาเรียกว่ามันไป เกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงของมันเองทางเคมีนะครับแต่ตอนนี้จิตเหนือสำนึกเนี่ยมันเป็นสถิต
อืม
แต่จิตใต้สำนึกมันเป็นเคมี
ค่ะ
มันคนละสถานะของไฟฟ้า
อืม
มนุษย์ก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นอย่านึกว่าโยคีทั้งโลกเข้าใจนะ มันไม่เหมือนกันแล้ว
อืม
อะไรเข้าใจจะต้องอธิบายให้ชัดเจนได้เลย
ค่ะ
ผมบอกง่ายๆว่าร่างกายของคุณทั้งหมดทำงานในระบบของจิตใต้สำนึก
อืม
จิตใต้สำนึกทำงานเพราะมีโปรแกรมที่เคยกระทำและมันจะกระทำซ้ำ
อืม
เกี่ยวกับทางกายภาพทั้งหมดเลยโอเคนะเมื่อทำไปทำไปมันถึงขีดสุดของมันมันจะหยุดทำ
อืม
เช่นต้นไม้เนี่ยพอมันเติบโตพอถึงระดับมัน2 เมตรมันหยุดแล้ว
อืมอิ่มตัวแล้ว
มันอิ่มตัวเหมือนเด็กเนี่ยว่าเกิดมาก็ประมาณฟุตนึงก่อนแล้วก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นพอเมตร70เมตร80มันทีมันหยุดโตนึกออกไหมครับ
อืม อืมค่ะ
คือมันมี limit ของมัน
อืม
เพราะฉะนั้นอายุเราเนี่ยก็จะเริ่มแก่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 อายุว่าทำงานแก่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 บางคนมีอะไรอายุ60 70 80 90ตายแล้วแต่
ค่ะ
มันจะตายมันจะจำจากพันธุกรรมเช่นความทรงจำของบิดาของมารดาเพราะฉะนั้นอายุเราก็เท่ากับบิดามารดารวมกันหารเป็น2อ่ะคือตัวเราชีวิตเราโดย
อืม
average เฉลี่ย
อืม
มันจะเก็บความทรงจำอย่างนี้
ค่ะ
เหมือนอย่างไผ่ที่ปราจีนบุรีเนี่ยพอมาอายุ80ปีมันจะตายหมดเลย
อืม
ขณะที่มันเพาะแล้วแยกมาแล้วไอเดียเพิ่ง2 ปีเองมันยังตายพร้อมกันเลยอ่ะ
อืม
นะครับมันมี memory ของจิตใต้สำนึกอะไรก็ตามที่เป็นจิตใต้สำนึกคือโปรแกรมในอดีตที่ส่งผล มาปัจจุบัน
ค่ะ
โอเคนะ แต่จิตเหนือสำนึกไม่ใช่จิตเหนือสำนึกเนี่ยหมายความว่ามันพาอนาคตมา
อืม อืม
ตัวอย่างที่ผมบอกทุเรียนเนี่ยหนามมันเนี่ยคือจิตสำนึกที่ป้องกันเนื้อมัน
ค่ะ
เนื้อมันเป็นจิตใต้สำนึก
อืม
ส่วนเม็ดมันเป็นจิตไร้สำนึกที่ให้พลังชีวิตกับมัน
อืม
แต่ทุเรียนเนี่ยมันจะสุกด้านไหนก่อน สุกช้าสุกเร็วไม่ใช่สุกพร้อมกันทั้งลูกทีเดียวนะมันอาจจะต่างวันกันหน่อย
ค่ะ
ไอ้ที่สุกมากสุกน้อยเนี่ยมันเกิดจากสิ่งแวดล้อมมัน
อืม
อากาศกับพะทะท่านด้านไหนมากกว่า เพราะฉะนั้นนั่นคือจิตเหนือสำนึก
อืม
เพราะฉะนั้นมนุษย์ เห็นศพเศร้าเห็นดอกไม้สดชื่นนี่คือจิตเหนือสำนึก
ค่ะ
เราตอบสนองต่อการเห็นแล้วเข้าใจความหมายแห่งการเห็น
อืม
เราจึงเป็นสิ่งนั้นอารมณ์นั้น เพราะฉะนั้น เราอยากได้สิ่งใดก็เพราะเราไปเห็นสิ่งนั้น
อืม
เราอยากเห็นสิ่งใดก็เพราะเราได้ยินสิ่งนั้น ความได้ยินขอให้อยากเห็นคำว่าอยากเห็นคือทำให้อยากได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือกลไกของมัน เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยมันจะเก็บความทรงจำความทรงจำทางกายความทรงจำทางวิถีชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากวิถีชีวิตมันจะกลับกลายเป็นสู่อดีต
อืม
มันก็จะตายเมื่อไหร่ร่างกายดับไปจิตสำนึกมันดับอ่ะ
ค่ะ
ร่างกายก็ดับไปเมื่อร่างกายดับ
อืม
อนาคตมันไม่มีแล้ว
อืม
เพราะวิถีชีวิตของมันจะต้องเป็นไปตามจิตเหนือสำนึกจิตเหนือสำนึกมันจะทำงานกับรูปธรรมเท่านั้นเองที่มันจะทำพาชีวิตหรือรูปธรรมไปทางทิศทางใด
ค่ะ
โดยแรงขับหรือแรงผลักดันของจิตใต้สำนึก
อืม
จิตสำนึกเป็นตัวประเมินผล
ค่ะ
โอเค แต่เมื่อมันตาย จิตใต้สำนึกของมันยังจำอยู่เลย
อืม
จำอยู่ว่า มันทำยังไงยังไงมันเจ็บปวดยังไงมันจำหมด
อืม
เรื่องดีๆมันก็ไม่ค่อยจำ มันจะจำกับความทุกข์ในกาย ความทุกข์ที่เกี่ยวกับชีวิต
ค่ะ
ความสุขมันจะลืมเช่นเดียวกับคุณสังเกตนะ
อืม
สิ่งที่อยากลืมกับจำ สิ่งที่อยากจำกับลืม
ค่ะ
อะไรที่เป็นทุกข์เนี่ยมนุษย์จะจำ
อืม
อะไรที่เป็นสุขมันมักจะลืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแปลกตรงนี้อ่ะจิตใต้สำนึกมันจะจำแต่สิ่งที่มันปวดร้าว
อืม
เพราะฉะนั้นพอมนุษย์ตายความทรงจำของจิตใต้สำนึกมันยังอยู่ มันยังอยู่จะมีผู้รู้หรือพระผู้โปรดให้พ้น กรรมหรือพ้นบาป
อืม
รู้ว่ามนุษย์ตายแล้วจะน่าสงสารกับตอนเป็น เพราะฉะนั้นตอนเป็นเนี่ยโอ้โห นะกะดีกาดาหรืออะไรก็ตามนะเหลิงระลงอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก่อโกยกินกันอะไรอย่างเงี้ยนะ วันใดเนี่ย ถ้าไม่มีสิทธิ์จะกินแล้วเนี่ยนะจะรู้เลย
อืม
เมื่อเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนหยอดหรือน้ำเกลืออย่างนี้นะคุณจะรู้แล้ว ว่าคุณไม่ต้องการอะไรเลยขอให้คุณเดินได้
อืม
คุณไม่อยากได้เลยหมื่นล้านแสนล้านอยากเดินได้
ค่ะ
อยากพูดได้
อืม
นี่แหละแต่นี้มนุษย์นี่ก็แปลกขณะที่ยังไม่ถึงตรงนั้นมันจะไม่คิดอย่างนั้น
อืม
ที่เขาบอกกันว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตามันจริง
ค่ะ
คือมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเหลิง
อืม
มันจะคิดว่ากูแน่เรียนหนังสือหน่อยเดียวกูก็แน่แล้วมีเงินเดือนมากเขาหน่อยก็ข่มขู่เขาแล้ว
อืม
นะฮะขอให้ตำแหน่งสมมุติหน่อยให้เองรับหน้าที่เป็นผู้ติดตารางแทนก็โอเคแล้วเป็น MD หน่อยก็โก้แล้ว
อืม
นึกออกไหมแต่หารู้ไหมคุกทั้งนั้น
ค่ะ
นี่คือความหลงผิดของมนุษย์นะ
อืม
การที่เราทำงานรับจ้างมีกินไปวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็มีความสุข คุณจะมีความสุขความทุกข์มันอยู่ที่คุณพอใจคุณจะรวยจะจนอยู่ที่ใจของคุณว่าคุณพอใจไหมไอ้เงิน100,000ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็จนคุณพอใจคุณก็รวย
อืม อืม
<coughs> ก็นะฮะแสนหนึ่งมันก็ทำอะไรได้แยะ
ค่ะ
นี่คือกลไกของมันแต่มนุษย์เราไม่เข้าใจก็จะคิดทำนู่นทำนี่ทำทุกอย่างสารพัดใส่เข้าไป
อืม อืม
นะกอบโกยได้กอบโกยรวยไม่พอจะนู่นขายนู่นขายนี่เยอะแยะหมดอะ
อืม
แล้วเงินก็ไม่รู้ทำอะไรนะ ก็ได้ละโอ้ยสร้างบ้านเป็นร้อยร้อยล้าน นะอะไรก็ตามซื้อรถเนี่ยเป็นหลายสิบล้าน
อืม
นะแล้วก็อยากได้อะไรกูก็ทำโอเค ได้ แต่จำไว้เลยคนที่รวยที่สุดเนี่ยหรือคนที่รวยรวยทั้งหลายเนี่ยรวย ก็คือเขาต้องได้มาจากคนอื่น
อืม
ถ้าคนอื่นไม่สูญเสียให้เขาเขาไม่มีสิทธิ์จะได้เลยรู้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เศร้าเหมือนกันนะยิ่งเขารวยเท่าไหร่เราจะเห็นความสูญเสียของคนอื่นมากเท่านั้นนะแต่มนุษย์ไม่เอามนุษย์ชื่นชมคนรวย
อืม ค่ะ
ว่าเขาเก่งเขารวยแต่หารู้ไหมความรวยของเขาเนี่ยเขาได้มาจากซาก
อืม
ความขมขื่นของอื่นบางคนเนี่ยค้าสัตว์รวยก็ได้มาจากซากศพของสัตว์
อืม อืม
นะแล้วแต่ทุกอย่างมนุษย์ไม่คิดกลับมนุษย์ชื่นชมในความสามารถของความเร็วของคน
อืม
ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งเก่งยิ่งกล้า
อืม
ยิ่งชื่นชมเขาใหญ่เลย นี่คือความน่าเศร้า
ค่ะ
ตอนนี้พูดยังไงเขาไม่เข้าใจหรอก เขาชอบอะไรถูกหมดในสิ่งที่เขาชอบมันจะถูก
อืม
อะไรสิ่งที่เขาไม่ชอบมันจะผิดหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องเจออนาคตนะ
อืม
เมื่อเขาจะใกล้ดับเขาจะคิดถึงคำพูดที่เราพูดถ้าเขาเคยได้ยิน
ค่ะ
เขาจะต้องติดต่อหาบุคคลที่พูดเรื่องนี้ แล้วคนที่พูดเรื่องนี้เท่านั้นอ่ะที่จะทำให้เขา จากโลกนี้ไปด้วยความอิสระและไม่มีความปวดร้าวไม่มีความเจ็บปวด
อืม ค่ะ
วันใดก็ตามบุคคลใดก็ตามที่ดูรายการ
อืม
Beyond the Secret
ค่ะ
เขาจะต้องพบวันตายอยู่แล้ว
อืม
เขาเกิดมาเพื่อจะตาย แล้ววันใกล้ตายเมื่อไหร่เขาจะคิดถึงบุคคลที่พูดนี่แหละ sartsada อริยไมตรี
อืม
แล้วเขาก็จะรู้เลยว่ามีคนเดียวนะที่จะให้เขาตายได้อย่างมีความสุข
อืม
แล้วก็ไม่ตกอยู่ในความ เขาเรียกว่าความจำหรือความฝันที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราจะมีค่าต่อเมื่อเขาขาด
อืม
ขณะนี้เขายังอิ่มเขายังมีกินหรือเขายังมีอะไรอยู่เขาไม่ขาด
อืม
เขาอาจจะบอกไปฟังอะไรว่าเพ้อเจ้อ เชื่อผมเถอะวันหนึ่งไอ้คนที่บอกเพ้อเจ้อเขาจะต้องตาย
อืม
เขาจะต้องตายตายมีสามอย่าง ตายสมมุติก็คืออะไรไหมทรมาน พิการตายอย่างตายทางเศรษฐกิจก็คือจะแทบจะล้มละลายไม่มีจะกิน
อืม
อีกอันตายแบบสมุจเฉทคือไม่หายใจ เขาหนีไม่พ้นกับความตายไม่มีมนุษย์ใดหนีพ้น เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อใดที่เขาจะตายใกล้จะตายเขาจะคิดถึงคนที่พูดเรื่องนี้
อืม
เขาจะไม่ไปพึ่งอย่างอื่นแล้วเพราะอย่างอื่นไม่สามารถนำพาเขาให้เขาไปอยู่ในสิ่งที่ดีได้ เพราะฉะนั้น ทูตหรือพูดหรือผู้ที่จะนำทางวิญญาณเขาไปสู่อิสรภาพแห่งความทรงจำเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่มีง่ายๆเพราะฉะนั้นท่านผู้ใดที่ชมรายการนี้เนี่ยจงระลึกไปเลยครับวันหนึ่งท่านจะนึกถึงผู้พูด
อืม อืม
วันหนึ่งท่านกำลังจะตายเมื่อไหร่ท่านจะนึกถึงผู้พูดแล้วท่านเนี่ยจะร้องไห้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยน้ำตาท่านจะไหลท่านจะซาบซึ้งกับผู้พูดได้พูดไปแล้ว
อืม
ได้พูดไปแล้ว แล้วถึงเวลานั้นท่านจะตกอยู่ในความกลัว คนใกล้ตายเนี่ยคุณรู้ไหมกลัวที่สุดเลยครับ กลัวที่สุดเลยครับ ไม่มีใครไม่กลัวครับ เพราะเขาไม่รู้เขาจะไปไหนแล้ว
อืม
เขาไม่รู้เลยเขาจะไปไหนคุณรู้ไหม ตอนนี้ยังไม่รู้ตายไม่มีกลัวไม่สนกูไม่เชื่อเรื่องของกูเดี๋ยวก็รู้เองครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ตายนั่นแหละคุณอย่าเชื่อผม ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องตายคุณควรจะพึ่งไว้ก่อนครับอย่าลบหลู่ครับ อย่าลบหลู่เป็นอันขาดเลยครับ เพราะคุณช่วยตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว ที่จะไม่ให้มันตายอ่ะ แล้วถึงเวลานั้นคุณก็จะรู้เลยว่าความตายเป็นสิ่งที่ทรมานสุดๆเลยครับ เพราะคุณช่วยตัวเองไม่ได้หมดเลยครับได้แต่รู้ได้แต่จำรู้ในความจำอย่างเดียวเลย แล้วคุณรู้ไหมคุณตายจากความจำไม่ได้แต่คุณตายจากความเป็นเด็กแล้ว คุณตายจากความเป็นเด็กคุณตายสมมุติคุณตายสมุจเฉท ตายจากวัยอ่ะคือตายจากความเป็นเด็ก ถ้าตายสมมุติก็คือพิกลพิการนี่แหละครับ แล้วก็สมุจเฉทก็คือ สิ้นลมหายใจ